ไม่รอช้าคำถามแรกเลยนะคะ
ค่ะ
มาจากคุณแม่ลูกแฝดค่ะ
ค่ะ
รบกวนสอบถามนะคะ คือเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาประจำเดือนหลังคลอดของคุณแม่กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกสาวฝาแฝดอายุหนึ่งขวบสองเดือนพอดีเลย
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะ ประจำเดือนคุณแม่จะเริ่มกลับมาประมาณหนึ่งเดือน เด็กๆก็จะเริ่มนอนยาวตอนกลางคืนด้วยตัวเองมากขึ้นด้วย แม่ก็เลยอยากทราบว่าประจำเดือนที่เริ่มกลับมาในระหว่างให้นมลูกอยู่นี้จะส่งผลกระทบืต่อปริมาณน้ำนมให้เด็กๆทานหรือไม่
อ ม
เพราะว่าให้สองคนทานทั้งแฝดทั้งคู่ไงนะคะ
อ๋อค่ะ <chuckles>
แล้วประจำเดือนที่เริ่มกลับมาจะมาสม่ำเสมอเหมือนก่อนที่จะมีน้องไหมคะ ประจำเดือนมาแบบนี้จะได้เตรียมตัวมีน้องให้สองแฝดได้หรือยังคะ
ทีนี้เราต้องมาดูก่อนนะคะว่าธรรมชาติแล้วเนี่ยหลังคลอดแล้วประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่
ค่ะ
ธรรมชาติหลังคลอดเนี่ยถ้าเกิดคุณแม่ไม่ได้ให้นมลูกนะคะ ก็คือยามปกติเนี่ยก็อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ประจำเดือนเนี่ยจะมาในช่วงประมาณสักเดือนหรือสองเดือนแรกหลังคลอดค่ะ
อืม
ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะประมาณสี่เดือน สี่เดือนหลังคลอดนะคะ แล้วก็มากกว่านั้นเนี่ยก็ประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยอาจจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทีนี้กรณีที่คุณแม่ให้นมลูกอะค่ะ
ค่ะ
เวลาที่คุณแม่ให้นมลูกเนี่ยต่อมใต้สมองเนี่ยมันก็จะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งเขาเรียกว่าโพแลคติน โพแลคตินตัวนี้มันก็มีหน้าที่ในการที่จะผลิตน้ำนมผลิตฮอร์โมนอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้รังไข่นั้นเนี่ยยังไม่พร้อมต่อการที่จะกลับมาทำงานตามปกติ พอรังไข่ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาทำงานตามปกติเนี่ยการผลิตฮอร์โมนที่จากรังไข่เนี่ยที่ธรรมชาติจะทำให้โพรงมดลูกมีการหนาตัวแล้วก็มีการลอกเป็นประจำเดือนเนี่ยขบวนการตรงนี้มันจะถูกตัดตอนอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะว่าลูกกินนมแม่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกกินนมแม่เนี่ยเมนก็จะยังไม่มาประจำเดือนก็ยังไม่มาแต่อย่างในรายของคุณผู้หญิงท่านนี้ก็คือว่าลูกขวบกว่าๆแล้วนะคะแสดงว่าน้ำนมเนี่ยอาจจะเริ่มน้อยลงพอน้ำนมอาจจะเริ่มน้อยลงเนี่ยต่อมใต้สมองเนี่ยในการผลิตโพแลคตินเนี่ยอาจจะเริ่มน้อยลงรังไข่เนี่ยก็จะเริ่มกลับมาทำงานตามปกติทีนี้เวลารังไข่ที่กลับมาทำงานเนี่ยก็จะทำให้เรามีประจำเดือนอย่างที่เราเห็นได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะดังนั้นเนี่ยก็คือว่าประจำเดือนเนี่ยก็อาจจะกลับเข้ามาเริ่มแต่ถามว่าจะกลับมาเป็นปกติทุกเดือนไหมก็อยู่ที่ในเรื่องของการที่ว่าลูกกินนมแม่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนหรือว่าน้ำนมปริมาณน้ำนมเยอะมากน้อยแค่ไหนอะค่ะทีนี้คำถามถามต่อไปว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดคุณหมอคะดิฉันอยากจะมีลูกเลยเนี่ยได้ไหมคะอย่างในในบางรายเนี่ยบางทีประจำเดือนยังไม่มาเลยด้วยซ้ำไปบางทีท้องต่อเลยก็มีแต่ว่าในรายในรายที่ประจำเดือนยังมาไม่สม่ำเสมอนะคะการทำงานของรังไข่การผลิตไข่การมีการตกไข่เนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีการตั้งครรภ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างนี้ก็อาจจะยากแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่ตั้งครรภ์ค่ะทีนี้คำถามถัดไปที่ถามว่าเอ๊ะจะส่งผลยังไงต่อน้ำนมไหมคะการที่ประจำเดือนเรามาเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลทำให้คุณภาพของน้ำนมที่ที่ผลิตออกมาเนี่ยเสียไปแต่ว่าปริมาณของน้ำนมเนี่ยอาจจะน้อยลงเนื่องจากการที่โพแลคตินที่หลั่งจากต่อมใต้สมองเนี่ยอาจจะเริ่มน้อยลง
ค่ะ
ถาม
เตรียมตัวมีน้องต่อได้เลย
ใช่ได้เลย
ได้ค่ะ
โอ้นี่อบอุ่นครอบครัวใหญ่อบอุ่น
สบายใจ
รักคืออะไร